ก็วันนี้ตรงกับวัน พฤหัสที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะโยมนะ ญาติโยมที่ทำบุญกับทางวัดท่าซุงทำบุญออนไลน์ วันนี้ผาติกรรมสังฆทานชุดละ สองพัน บาท ห้าชุดนะโยมนะ ผาติกรรมสังฆทานชุดละ หนึ่งพัน บาท สามชุด ผาติกรรมชุดละ ห้าร้อย บาท สี่ชุด ผาติกรรมสังฆทาน ชุดละ หนึ่งร้อย บาท หกสิบเอ็ด ชุดนะโยมนะ สาธุ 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 สาธุนะโยมโมทนาด้วยนะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจะมีจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สพพิติโย วิวานชันตุสัพพะโล โควินาสตุมาเตภวัน วันตรายโยสุขีที คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง ก็ขอให้ทุกท่าน สมความปรารถนาทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรงก็เป็นไปเพื่อเข้าสู่พระนิพพานในชาติปัจจุบันนะโยมนะ